คนหล่อมักจะจบที่เก้าอี้ มาทุกคนเลิกงามยามดีผมกลับมาเล่น iden ในรอบหนึ่งปีไอ้จริงผมเลิกเล่นตั้งแต่หนึ่งปีที่แล้วว่าปีที่แล้วมันโคตรมีอะไรไม่รู้เข้ามาในชีวิตผมเยอะแยะเต็มไปหมด เพิ่งได้มีโอกาสกลับมาเล่น ดังนั้นเนี่ย เพื่อเป็นเลิกงามยามดีไม่รู้เลิกดีหรือเลิกร้าย <laughs> ผม กลับมาเล่น iden แล้ว นะครับ เพิ่งกลับมาเล่นได้สามวันวันนี้วันที่สาม ผมลอง test แล้วล่ะ น่าจะพอเล่นได้ แต่ว่าถ้าคนที่เจอผมถ้าผมเล่นเล่นเด๋อๆเล่นโง่ๆก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าผมเพิ่งกลับมาแล้วผมยัง พอ <laughs> พอกลับมาแล้วเจอฮันใหม่แล้วคือตกใจมาก แค่เห็นตัวละครคุณก็รู้แล้วล่ะว่ามันเป็นเลิกงามยามดีอ่ะ ใช่ครับผมเล่นลูก้า ผมยังไม่ผมจะยังไม่เชื่อมเครื่องนะ เพราะผมไม่รู้ว่าฮันอยู่ตรงไหน มีสิทธิ์ที่เขาจะเดินมาบ้านเล็กนะ แต่ว่าผมเชื่อมดีกว่า เดี๋ยวผมจะปั่นใกล้ๆกัน ถ้าฮันเขาเดินมาฝั่งนั้นคือเขาเห็นผม เขาเห็นผมเนี่ย แล้ว เหตุผลที่ผมไม่ค่อยได้เล่นนะเพราะว่ามือถือผมไม่ไหวแล้วทุกคน คลิปอาจจะกระตุกหน่อยนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าผมอัดคลิปไปแล้วเล่นไปมันอาจจะ กระตุก นี่ผมลืมไปนะว่านี่เป็น skin จากเอ่อซีรีส์ดันกะลอนป่าครับ น่าจะเป็นภาคสามนะ เพราะภาคนี้ผมยังไม่ได้ดู เป็นเกมไม่ใช่เหรอวะ <laughs> ส่วนเครื่องประดับเขาเป็นของดาไซโอซามุจากเอ่อบุโกสตอรี่นะครับ ผมจะมาแก้มือเล่นลูก้า คือผมเคยเล่นลูก้าแล้วผมจุดพลาดไง หรือบางครั้งนี่เวลาผมจุกเนี่ยผมจะจุกพลาดตลอดเลย ผมไม่รู้ว่าฮันอยู่ไหนนะ ทุกอย่างดูเงียบสงบเดี๋ยวก่อนนะ คนขายของเล่นปั่นอยู่ตรงนู้นนะ เอ่อ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วส่วน เมื่อกี้เสียงอะไรวะ ผมกด skill check พลาดตลอดเลยครับ ไม่ตรง ไม่ตรงเป้า เสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่อง เอ๊ะ ทำไมฮันเขาไม่ไล่ หรือเขาปล่อยเหรอ เดี๋ยวนะ เพื่อนเพื่อนปั่นกันได้เยอะแล้วนะ หรือฮันหลุด ฮันเตอร์หลุดประมาเวนี้เนี่ย ผมไม่มีสมาธิกด skill check เลยทุกคน อ่า ฮันไม่ไล่เหรอ อ้าว เดี๋ยวขอดูก่อน ฮันเหมือนจะเป็น ตัว เอ่อ ตัวใหม่ โอเปร่าปะ หรือเปล่า ฮันเดี๋ยวนี้คือเอวเล็กกันเกือบทุกคนเลย ดังนั้นเนี่ยผม ทำไมฮันนิ่งอะ ผมว่าเขาหลุด จริงจังเหรอ จริงจัง <laughs> จริงจังใช่ไหม ผมไม่เชื่อมนะเพราะเพื่อนอยู่ตรงนี้หมดเลย <laughs> แล้วเพื่อนเพื่อน มันจะมีสักครั้งไหมที่เราจะ กลับออกไปทางประตูแล้วก็ไม่ออกกลับทางเก้าอี้ มันต้องมีสักวันแหละ เดี๋ยวผมขอเชื่อมเครื่องก่อนครับ ปั่นช่วยเพื่อน คราวนี้ไม่เอาแล้วนะ เออมุกคนหลอนออกทางเก้าอี้อ่ะ โอ้โห กวาง แย่ละ พี่กวาง วาย ผมทำเครื่องระเบิด <laughs> ตอนนี้พี่เขาไล่แต่ผมไม่รู้พี่เขาไล่ใครนะ <coughs> ผู้ป่วย พี่เขาไล่ผู้ป่วย เราก็ล้มลงไปแล้ว ไม่เป็นไรครับ เรายังแก้สถานการณ์ได้ทัน เพราะว่าเราเพิ่งเสร็จไปหนึ่งเครื่อง ผมเชื่อมปั่นต่อ อ้าว นักจิตก็อยู่ตรงนั้น มาเอฟ มาเอฟ ผมบอกเพื่อนก่อนผมปั่นได้แค่นี้ <coughs> แล้วเขาเล็งเห็นผมไง เขาเบิกเนตรมาแล้วเล็งเห็นผม โอ้โห แล้วเพื่อนรอช่วยหมด งั้นผมทำหน้าที่ปั่น เพื่อนไม่ต้องไม่ต้องห่วง เราปั่นให้เอง มีเครื่องตรงไหนยังไม่ปั่นบ้างวะ ตรง อันตรงโบสถ์ปั่นแล้ว แล้วก็ตรงนั้นข้างนอก เขาเรียกอะไรวะ กดไม่ถูกกลางสักอัน โอ้ย ตรงนี้เสร็จแล้ว โอเค ตรงนั้น เพื่อนรอแป๊บ รอแป๊บ เพื่อนช่วยกันไปก่อน <laughs> ผม ผมต้องปั่น ถือว่าเกมนี้เราทำหน้าที่ตัวปั่น อ้าวหลุมอยู่ตรงนี้เพื่อน โอ้โห ห้อง ห้องใต้ดินเลยเหรอ พี่ก็ทำสุดเกิน แบบนั้นเราจะตายกันหมดนะเพื่อน แต่ไม่เป็นไร ผมเชื่อในตัวเพื่อนๆทุกคน ผมนี่ถอดรหัสยับยับเลย เพื่อนเพื่อนเพื่อนมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวผมฮิวเพื่อนก่อนให้เพื่อนเข้าไปเข้าไปบู๊เพื่อนบู๊ไหม ถ้าจะบู๊เดี๋ยวฮิวให้ <laughs> ตอนนี้ขอแค่ผู้ป่วย ยังยืนหยัดได้ ผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายว่ะ เขาไม่มาทางนี้ก็พอใจแล้วผมไม่ซี โอเคครับผมฮิวได้แค่นี้ ผมปั่นต่อละ ผู้ล่าเปลี่ยนเปลี่ยนเป้าหมาย เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรวะ เขาก็ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ เอ๊ะเดี๋ยวอย่าบอกนะเขาจะเดินไปที่เครื่องผมเชื่อมอ่ะ อย่าทำแบบนั้น อุ้ยไม่นี่วะ เข้าไปอีกเครื่อง เขาเดินหาใครอ่ะ หรือเดินมาทางผม มีเขาโครงแปลกๆ <laughs> มีเขาโครงแปลกๆ ไม่ใช่ว่ะ เมื่อกี้เหมือนเสียงบิง นั่นไง น้ำหอม ล่าเปลี่ยนเป้าหมายบ่อยจังวะ เปลี่ยนไปไหนก็ได้ แค่อย่ามาทางนี้ เครื่องนั้นน่าจะตรง อ่า ตรงประตูฝั่งนั้นนะ เดี๋ยวผมจะวิ่งไปละ โอเค อ่า พี่กวางน่าจะอยู่แถวๆสุสานครับ โอเค เตรียมเครื่องเข้ารหัสพร้อมแล้ว ตอนนี้เอมิวกำลังจุกอยู่ ผมว่าผมไปเตรียมประตูฝั่งนู้นดีกว่า จุด จุดไหม จุดครับสวย เทเลแน่เลย แต่ไม่รู้ว่าจะไปฝั่งไหน เดี๋ยวผมเปิดช่วยเพื่อนก่อน ผมตายไม่เป็นไรขอแค่เพื่อนรอด แต่ตอนนี้ นักจิตวิทยาล้มลงไปแล้ว เขาจะ teleport มาไหม teleport มาก็คือ น่าจะไม่เทว่ะ แต่เหวี่ยงมาแต่ไกลเลย น่ากลัว น่ากลัวจัด โอ้โห เอ้ย อุ้ย ผมข้ามไม่ทัน ช้าไปนิดเดียว ต้องเลือกระหว่างโซนตรงนี้กับจับผมนั่งเก้าอี้ ผมว่าเขาน่าจะจับเพราะนักจิตลุกแล้วนะครับ หรือว่าคราวนี้คนหล่อจะกลับไปที่เก้าอี้เหมือนเดิมวะ ใช่แน่แหละ <laughs> คนหล่อกลับเก้าอี้เหมือนเดิม <laughs> ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ทำหน้าที่ตัวปั่นได้ดีที่สุดแล้ว เอ๊ะเอ๊ะมาเอ๊ะมาเอ๊ะมาเอ๊ะเพื่อน <laughs> มาเอ๊ะ เพื่อน โอ้ my god โดนดึงกระชากกันเยอะมาก เพื่อนถ้าเธอรักฉันจริง <laughs> ได้โปรดทิ้งฉันไป ที่มันเทาก็มา น้ำหอมมาว่ะ อุ๊ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ แต่ผู้ป่วย ผู้ป่วยจะบินแล้วอะ เปิดแล้วประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว เพื่อนออกไหมออกไหม เดี๋ยว เอ้าไอ้ผลผมไหลออก ทุกคนทุกคนผิดพลาดได้นะครับทุกคนเขาบอกว่าทุกคนสามารถผิดพลาดได้ แต่ผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันทำไมผมพลาดบ่อยขนาดนี้ มันจะมีสักกึ่งไหมวะ ผมจุกไม่เก่งกลับมาเล่น ไม่เป็นไรทุกคนทุกคนต้องมีการพัฒนากันต่อไป ทุกคนต้อง ทุกคนมันต้องมีการฝึกฝนเว้ยมันไม่ใช่ว่าใครแบบแป๊บเดียวเก่งเออมันไม่ใช่ อันก็เข้าข้างตัวเองเกินไปไง โอเคผมต้องแก้มือไปเรื่อยๆ ก็ถ้าเพื่อนร่วมทีมนะคนไหนที่ผ่านมาเห็นคลิปนะผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเพราะผม ผมผมยอมรับผมเล่นกากไง คือผมไม่รู้ผมเป็นไรนะ skin นี้มันคำสาปเหรอวะโอ้โห เครื่องนี้ถอดไม่ได้ด้วย งั้นผมไปเครื่องอื่นละ <coughs> ใครอ่ะ โอ้โหแตงกวา หันเครื่องดูดฝุ่นครับ แหลกจังวะ แมปใหญ่ๆนี่แหลกโคตรๆเลย ปั่นช่วยเพื่อนเครื่องนั้นก่อน ให้เสร็จไวๆ มาแอปมาแอปมาแอป จะดูสถานการณ์อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ ตอนนี้หันไล่ไข่ก็ไม่รู้ อ๋อไล่นักจิตวิทยา มั้งเมื่อกี้เห็น อ่าใช่ด้วย ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร ทีมเรามันต้อง ทีมเรามันก็ต้องแบบว่าช่วยเหลือกันเป็นธรรมดา อยู่ใกล้ผมเลยนี่หว่า ถ้าผมจะช่วยนี่เข้าได้นะ แต่เพื่อนน่าจะเข้าอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเพื่อนเราแป๊บเราแป๊บ โอเค เครื่องฝั่งนั้นนักจิตวิทยาน่าจะปั่นอยู่นะ ปั่นแล้ว เครื่องที่มันล็อกเมื่อกี้เขาน่าจะปั่นอยู่ เดี๋ยวผมจะวิ่งกลับไปทำเครื่องนั้น อุ๊ย กดพลาดอีกแล้วว่า อ่าแล้วเพื่อนอยู่ตรงนั้นกันหมด เพื่อนเพื่อนฮิวฮิวฮิว เดี๋ยวเข้าไปนัวต่อนะ โอ้โหอยู่ตรงนี้กันหมดเลย อ่ะฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน เดี๋ยวแล้วแล้วนักกีตาร์เหรอเพื่อน เพื่อนเข้าเลยเข้าเลย เดี๋ยวเมื่อกี้อะไรวะ <laughs> ผมปั่นต่อดีกว่าเหลือสามเครื่องกับเพื่อนสถานการณ์โคตรย่ำแย่ เปลี่ยนกันนั่งเพื่อน โอ้เครื่องนี้ยังไม่ปั่นนี่ว่ะ อ่า โอเคครับ อ้าว มาแอบแล้ว ไม่เป็นไรครับ เราเป็นตัวปั่น เราก็ต้องมีหน้าที่ปั่น ถ้าเขามาไล่ผมผมว่าผมตายนะ พวกฮันที่เข้ามาใหม่อ่ะผมจูงไม่เป็น ผมจูฮันตัวไหนไม่เป็นเลยสักตัวแหละ อืม ถ้าผมเล่นตัวปั่นอ่ะ เขารู้สึกมันแข้งขาอ่อนแรง อดทนอีกนิดนึงเพื่อน ใกล้ๆเลยนี่หว่า แล้วมาแล้ว พี่เข้ามาแล้ว เห็นแล้วมาตั้งไกลแล้ว มาตั้งแต่ไกลนู่น โอ้โห มาตั้งแต่ไกล เขาน่าจะแค่มาพังสายแล้วก็กลับไป กลับไปโซนเหมือนเดิม มาแอะมาแอะ มันเชื่อมไม่ได้นี่หว่า เพราะว่าฮันทำลายไป ให้ตายเถอะซาร่า คงจะมีเพียงเธอที่ทำให้โลกฉันหยุดหมุน เมื่อเธอสบตาฉัน การเปิด <laughs> เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการ ฉันจะทำทุกๆทาง ด้วยวิญญาณและหัวใจ เพื่อนฮิวไหมฮิวไหมฮิวไหม เอาไว้เล่น เอาไว้เล่น เราเล่นต่อยาวๆนะเพื่อน ดูทรงละ สองคนต่อสองเครื่องอะ ขอเครื่องนี้เสร็จ จบ เหลือแค่เราแล้วเพื่อน อยู่ที่ว่าฮันจะไล่ใคร แต่ดูทรงแล้วน่าจะไล่ทั้งคู่ น่าจะนักบวชครับ ผมปั่นเลย เรายังไม่สิ้นหวังและยังไม่สิ้นศรัทธา ตราบใดที่เรายังมีสองคน ถ้ามีคนเดียวเนี่ยผมลำบากอยู่นะ เพราะว่าผมต้อง ผมมาไกล ผมต้องจูไปที่หลุม นักบวช เขานั่งไปกี่เฟสแล้วอะ ชมเพื่อนก่อน โอเค <coughs> เพื่อนอดทนไว้ อดทนไว้นิดนึงเพื่อน เพื่อนฮึบฮึบฮึบอดทน อดทนนิดนึงนะ โอเคเตรียม เพื่อนล้มตรงนี้ว่ะ ผมไปเปิดประตูฝั่งนี้ดีกว่า อ้าว ชี้หายแล้ว ชี้หายแล้ว เขาเปลี่ยนเป็น teleporter มาแน่เลย งั้นผมวิ่งไปหาเพื่อน เธอเพียงคนเดียว และเพียงเธอที่ต้องการ ฉันจะทำทุกๆทาง ผมจะทันไหมเนี่ย เพื่อน เราจะต้องรอดไปด้วยกัน ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอตาย ไม่น่าไหววะ แล้วเขาจะมาเอาผมต่อแน่ ทีเนี้ย ทำไงดีปะ ผมต้องสู้ใช่ไหม ผมต้องสู้สินะ หลุมแถวนี้แหละ นี่ไงเจอหลุมแล้ว ไม่นะเพื่อน เราขอโทษ เพื่อน เราขอโทษ <laughs>